เอาเล่นหรือเปล่าถามแค่นี้แหละ
สามมวยตี้เดียวเชื่อกูโอ้ยสามสี่ตี้เลยเว้ยไอ้พวกที่นี่มันไม่ขนามือกูหรอก
ไหนอะ ไอ้เหี้ย กูถึงได้บอกไงว่าเอาตึกดีกว่าไง
ปล่อยกูเล่นเลย โอเค ไอ้เหี้ย
เชื่อตึกใจเย็นมี
แทนที่จะลงดาดฟ้า
กูมาข้ามมันนี่ดีกว่า
เปิดออก แล้วปืนเสือกอยู่ข้างบน
ใช่ไม่มีคนเนาะกับเราใช่ไหมบอกว่ามีคนไหม
ไม่
ไม่มีเลยกับเราอ่ะไม่มีเลย
ก็ไม่มี โมคาซิโนโดดโดดลงไปโซนบ้านแล้ว เหี้ยยิงไม่ดีเลย
ไม่มีหมวกว่ะ
ไม่มีเกาะ
เฮ้ยเฮียตึกตึกกูตึกกูตึกใจเย็นอะ อยู่หลังคาเลย
เสร็จแล้วพี่
มันโดดมันไม่มีหมวกกันอะ
โดดมา ซากแล้ว
ไอตัวที่บอกเลยถูกปะ
ใช่ถ้ามีสโคปมันน่าจะน็อกไอ้เหี้ย
เฮียหาเกาะ
ชั้นสี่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 ห้องลึก เอ็ม โฟร์
กูได้เกาะละ
เอาดาวสิบตัวจากเชนนะครับ เออมาสองแล้วมาลงล่มแพ้ไปเลยเกมหนึ่งก็บอกให้ลองดูไอ้เหี้ยถ้าช้าก็โดดแบบเดิมแค่นั้น ไวย ตัวก็ไม่ได้เรื่อง พวกเหี้ยนี่แม่งหวานรู้จักจำ แต่นี่สตริงคุยไม่รู้กูดู ไป เดี๋ยวเชื่อ มวยหมดแล้วตีหนึ่ง
แม่งยิงกันดุชิบหายนะนำมวยอะแบบบอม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  เจออะไรไม่รู้
โดดร่มก็พอได้อยู่หรอกแต่พอถึงเวลาที่ต้องลงพื้นนี่ ติ่งคุยไงไม่รู้ ครับผม เต็มที่อยู่แล้ว
เป็นหมอแล้วพี่ยาน้ำก็อย่างละห้าเลยวะ
เออตอนนี้กูว่าเป็นหมออยู่
กระสุนปืนไม่ให้โคตรน้อยตึกเนี้ย เดี๋ยว
โอ้
แล้วคูณสี่กูหายไปไหนวะ
ฟาร์มอย่างนานปากปืนไม่มี
ฟาร์มอย่างนานลืมเก็บคูณสี่เฮียแล้วขึ้นมาชั้นบนสุดทั้งที โอ้ สี่กูอยู่ไหนเนี่ยได้ผิดอยู่ห้องสองชั้นสองฝั่งนี้นี่
ข้างหน้ากูตัวนึงน็อกด้วยมั้งนะ
เออโดนมินิส่วนน็อกอะ
เกมยิงอยู่ไหนวะ
ตามไปเลย
หลังคาสิโนเหรอวะ
ไอ้โบบ้านนี้มีมาร์คส้ม
เออ บ้านนี้ก็มี
กูนั่งรอตึกใจเย็นมาฆ่ามาฆ่ากูอยู่เนี่ยไม่มาสักที
สนามมวยยังวิ่งฟาร์มอยู่เลย
น็
อุ้ย
อุ้ยน็อก
อกไปก็
ไอ้ใจเย็นน็อกใจเย็นน็อกใจเย็นน็อกจำชื่อได้
ใจเย็นน็อก
โอเคบ้านหน้ากูเริ่มเคลื่อนแล้วกระโดดกระโดดกระจก ชาร์จไปชาร์จไปชาร์จไปชาร์จ
ก็อาจจะได้อยู่
ตึกฟ้าเจ็บสองตัววิ่งเข้าไปตึกฟ้าเจ็บสองตัว
แล้วลงกระโปงเลย
ตึกฟ้าหมายถึงไหนวะ
โอ้ ไอเจ๊ลงกระโปงบอกแล้วมันต้องมันต้องเนี้ยบงานนี้มันต้องเนี้ยบไอ้โง่
ตึกฟ้าใจเย็นอ่ะพี่ตึกฟ้าน่าใจเย็นอ่ะ
มึงอยากให้กูเปิดเปิดจุดช่วยปะล่ะถ้าเปิดจุดอะได้เลย
การโดดร่มนี่มันต้องเนี้ยบถ้ามึงพลาดนิดเดียวก็แตก ไอ้หนามมวยมันทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
ฟาร์มอยู่ โอ้โห
บอยพี่
User joined your channel.
พี่บอยพี่ต้องมาชกผมต้องดู
โอเค
เย็ดแม่ประตูแม่ง
ทำอะไรกันหรอ
คือกูไม่โดนซ้ำอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่โดนซ้ำพี่บอย
มาละ
กูดูอยู่ว่ามันข้ามมาหรือยังตอนนี้ยัง
จังหวะข้ามกูโคตรเสี่ยงเลย
ยิงผมจากชั้นสอง
น้องตัวหนึ่ง
อ่านี่ไอ้ตัวนี้ตัวยิงกู
ข้ามได้แล้วโบเดี๋ยวไปขึ้นไปชุบให้
สโมกนะพี่บอยมีปะ
มี
โอเคสโมกให้ผมลูกหนึ่งให้ผมคานเข้าไปข้างในเอ้ยพี่โดดออกมาข้างนอกดีกว่า
มาช่วยเพื่อน
กระโดดมาข้างนอกน่าจะดีกว่า smoke smoke ไว้นะพี่ smoke ไว้ลูกหนึ่งแล้วพี่กระโดดออกมาข้างนอก น่าจะดีกว่า
ใช่โดนตึกวัด เป็นคนมาเช็ดตึกกูเลย สิ้นเสียงแบบเก็บกระสุน
ตึกส้มยิงตึกส้มยิง
ยาเยอะแต่ first aid แค่ก้อนเดียวไอ้เหี้ย
มีมีมีเดี๋ยว drop ให้
จะเอา first aid พี่กี่ก้อนอ่ะ
drop ละ
แบบพี่ไม่ไม่ไม่เอายาน้ำพี่
เออมึงเก็บไปก่อน
ยาน้ำผมเยอะมาก
อะไรของมึงวะ
ผมไม่อยู่ตรงนี้พี่ประมาณนาทีนึงนะปั๊มยาปั๊ม bandage
เจอแล้วชั้นสองชุด ไดโนกิน เกือบน็อกมีสองตัว
แต่น่าจะมีแค่สองนะเพราะว่าตอนที่ไอ้โบยิงล้มอ่ะมันก็เงียบไปเลยอ่ะ เพราะมันมีเทรดกันอ่ะ เราต้องเก็บ
ผู้ชม
เหมือนจะสามไม่ใช่สอง บีขอน้ำแนะน้ำขึ้น
ใจเย็นปะ
ใจเย็น
เออ
แต่ไม่รู้ยิงใคร
ไม่ใช่บอกพี่
ผมเลยพี่
นึกว่า เอ เอ กับ เอ ดับเบิลยู
เออมันทำเหี้ยกันอยู่เนี่ย
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
เปิดมุมสู้หนามมวยแล้วมัน
บ้านไกลอีกตัวหนึ่ง
มันสู้กูอะ จังงูเหงีย
น้ำมวยเจ็บสัตว์ชั้นสองยิงเข้าหัวไปนัดหนึ่ง
เอาอะไรตอนนี้ตอนนี้นะครับ ต้องรอดูอ่ะมันเปลี่ยน เรื่อยๆ หนามมวยมันไปไหนแล้ววะ
อยู่อยู่ชั้นสอง
เมื่อกี้พี่บอยบอกยิงเข้าหัวไป
ฝั่งบันไดขวา ไม่รู้ลงบันไดไปยังเมื่อกี้เห็นหลังแวบนึง
เห็นละ แต่พี่ เห็นละ
แต่เห็นแค่ตัวเดียวนะ เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยพี่ตอนนี้ไดโน
โซนหลังเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไดโนมันเห็นตัวเดียวกูเลย
ไดโนไปนู่นแล้วไดโนไปนู่นแล้ว
แปลว่าหนามมวยเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเนี่ย
โอ้ไม่รับพี่ชาย
แล้วมันกำลังจะพยายามออกอะดิเออเอาปะล่ะ
เออ
แค่ข้างหลังก็จุกจิกจุก ป้าข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นเขา สามร้อยสามสิบ น็อก
สวยพี่ไอ้ที่นี่น้องสองพี่
บีเอเคที่มึงเมื่อกี้อยู่ไหน
ที่กูยิงนะบนตึกใจเย็นโบแล้วกูยิงเพื่อนมันน็อกไปที่บ้านมาร์คสอง บ้านแรกเลยหลัง
เฮ้ยมันชุบอยู่ตรงนั้นน่ะเราเอาได้นะเว้ยหนามมวยอ่ะ
เฮ้ยพี่งั้นก็ไปเอาตีหลังใช่ไหมตีหลัง
เออ
ไปไปหลังมวยดิ
ได้อีกปะ
มันนุมันน็อกอยู่เนี่ยมันชุบเนี่ย อ้าวกูได้เลย
อ้าวไอ้ที่นี่ยังจุกจิกจุกจิกอีก
แต่มันแต่มันกำลังจะไปอีกใช่ไหม
มันมี ใช่มันมีไดโนกรีนอยู่ตรงนั้นด้วยไง
เอาพี่ไม่ได้ยิงในโนกีนใช่ไหม
ไม่ได้ยิงไดโนกรีน
มาได้พี่ พี่บอยอย่าน็อกพี่พวกผมเข้าจุดไปแล้ว
เออไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก
เจอเลยวะ
น่าเดี๋ยวยังไม่เจอเลย หาอยู่ยังไม่เจอเลยพี่ ตรงมาร์กหนึ่งตรงโซนบ้านเนี่ยเหรอพี่
ใช่ใช่โซนบ้านพี่ได้ไปตัวหนึ่งไงแล้วก็มีไอ
โอเค ผมเห็นศพผมเห็นศพแล้วผมเห็นศพแล้ว ขาดไอ้ที่ไดโนกินโบ พี่บอยจะมาด้วยไหมพี่
รอก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูต้องหาไอ้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ย ไอบีมันเจาะยางเราเรียบร้อยแล้ว
โบหน้าเมืองมีรถอยู่มากูกูว่ามึงกับกูต้องไปว่ะ ไปเอารถ
ไปดิ
เดี๋ยวกูวิ่งให้มึงต้องหามุม cover กู
อ่ะได้เลยรอแป๊บหนึ่ง
กูวิ่งแล้วกูสับแล้ว
ตับเลย
หายไปแล้วตึกใจเย็นหายไปแล้ว
เดี๋ยวพี่บอยควรถอยมารวมกับโบแล้วเดี๋ยวเราจะออกจากเมืองกัน
โอเค เชี่ยยาไม่มีเลยว่ะน้องชาย
ผมมีไม่ได้อยู่สองผมไม่ได้ปั๊มเลย
ผมไม่แบ่ง ไม่แบ่ง
เดี๋ยวพี่พี่ทำเสียงก่อนนะให้รู้ว่ากูยังอยู่ใจเย็นก่อน
แบนเดดล้วนๆเลย ครับพี่ทำเลยพี่ยิงใจเย็นอ่ะยิงใจเย็นไปเลยพี่
น้องคนได้น้องเอาได้แต่ผมที่เอาหน่อยเพิ่งกลับมาดูจำได้น้องเชนพี่จำได้
กูเจอลายขับแล้ว เจอลายขับแล้ว
พี่โดดลงนะโบพี่โดดลงนะ
ต่อเลยพี่
เราลงมาที่หนามมวยพี่ ไปมาลงที่บ้านล่างพี่ดีกว่าทั้งนั้นอะ
อ่า มาละ
พี่บอลไม่เห็นพี่ ไปกูกูเห็นลายขับแล้ว
มีอีกอันนะโบมีอีกอันนะ
เดี๋ยวแบ่งให้พี่พี่โล
โอเคโอเคไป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 
ดูซ้ายไว้
เออดูอยู่
เห็นมอไซค์ป่ะเห็นมอไซค์ป่ะเห็นมอไซค์ขวาบนป่ะ
เออเห็นละ
ติดถนนอยู่
สองตัว
หน้าเราเหรอ
โอ้ยนู่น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 ห้องน้ำมีห้องน้ำ
มันอยู่ไหนแล้วไปไหนแล้วบอก
ยังอยู่ห้องน้ำจอดห้องน้ำจอดห้องน้ำจอดห้องน้ำสองตัวสองตัว
ห้องน้ำไหนวะ
ห้องน้ำเนี้ยพี่ห้องน้ำเนี้ยห้องน้ำเนี้ยห้องน้ำเนี้ย
ห้องน้ำที่เราชอบส่องอ่ะพี่
อ๋อ
จอดอยู่สองตัว
เฮ้ยยิงได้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 เหรอ
เอาเอาเอา อุ้ยสวยเจ็บเอาเลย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 ไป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 
น็อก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 
ไปไปไปพี่ไป
เคไมนะพวกมึงเคไมนะพวกมึงเคไมนะ
พี่ เคมาได้เคมาครับพี่เคมาได้เคมาเลย
พวกมึงเคไมนะกูไม่ทำอะไรเลยนะกูจะขับ
ครับพี่ครับ
ตาม
อย่างเดียว
พี่พี่ขับไปจอดเลยก็ได้นะแล้วพี่
เลยตามมา
โอเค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 
ก็โดดลงอ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ขับไปจอดตรงมันเลยอ่ะ หนังเนินเหรอวะ
เออหนังเออนั่นแหละ
ใช่ ดูขวาที่
ขวาขวาขวามาแล้วจอดอยู่ขวา ไปไหนวะ
สวย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงออกมึงออกยิงดิยิงดิมอเตอร์ไซค์นะ
เห็นแล้ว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 มอไซค์ มอไซค์ซ้ายก็มีบี กูดูซ้ายให้อยู่ลิงยิงไปยิงขวาไปยิงขวาไป
ผมเอารถนะ
อ๋อไอ้เหี้ย
ตรงมากู
ของก่อน
ไม่ต้องมาอยู่ด้านล่างโบ
เอา
แม็กดำหน่อยดิ
มีต้องสองศพศพแรกอยู่ไหนวะ
ได้อยู่แถวข้างบน
ไม่ต้องเข้าวงแล้วเนี่ย
เอาดิรอเหี้ยเลย
เชื่อยากูไม่มี
พี่บอยผมแบ่งยาให้แล้วที่พี่ยิงน็อกมันคลานไปตายหาที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เฮ้ยนี่เรายิงน้องแถวนี้นี่
อ๋อนี่นี่หลังหลังน้ำหลังน้ำ
เออเรายิงน้องแถวเนี้ย ข้างกับมั้งน้ำ อุ้ยโอ้โหมันทิ้งมันทิ้งยาเหรอวะ
เชียกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
อายาพี่ยา drop แล้วผมไปก่อนนะ
เฟส จบแล้วเรียกด้วยนะ
ไหนวะยา
เออเดี๋ยวเรียก
เออ
ไม่กูต้องไปกับมึงไอ้บี
ไม่พี่วงสองประกบสามไม่มันมันยังลบหนึ่งอยู่พี่
โอเคโอเคนะกูไปไหนโบก็ได้โบไป
ผมผมไม่มีบันเดตเลยพี่บอย
แบนเดตกูมีสิบสาม
ขอหน่อยครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวสลับกันปั๊ม
โอเค ใครก่อน
ผมก่อนก็ได้ไม่ผมขับก่อนผมขับก่อน
โอเค
เจนเจนไงเสียง ปกติขอบคุณดาวครับสามสิบดวงจาก แม็กซ์ขอบคุณมากอุ้ยเยี่ยมคุณดาวครับ ไปที่ใช้ท่อกลางของเลย จี เอ็กซ์ พันสวัสดีน้องเซฟดีครับ จี เอ็กซ์ พัน
เชี่ยกระสุนทองอย่างน้อยกู
พี่ชายถึงข้าวพี่แล้วครับ
อะไรนะ
ข้าวพี่ขับแล้วผมก็จะตาย
โอเค
นี่ บนเย็นตา จริงมันก็เจ็บอยู่นะเป็นสามมาเล่น
เข้าห้องน้ำเมื่อกี้เราวิ่งอย่างนี้
เออเล่นบนเขาไปสวยๆ
หรอ
ปั๊มยาก่อนจะขับรถไปแล้ว
เออ
เอาเลยเอาเลย เลย
Go
พี่อยาก อยากได้เมาส์ทีโฟตัวใหม่พี่
ว่ารุ่นเดิมแต่ตัวใหม่
แต่ยังโบ
ตัวอะไรตัวเดิมนะเมาส์ของพี่มันปีครึ่งแล้วแก่แล้ว
นะพี่
อ๋อ
โอ้โหโหได้ขับต่อไหมเนี่ยพี่ชายเยี่ยม
โอ้ยเอ้ย
แก่มาก
ข้าง
ข้าง
เลยเฮียเมาส์
หน้ามีรถอยู่พอดี
ข้างหลังมี buggy อ่ะ
ข้างหน้ามีรถอยู่ข้างหน้ามีรถอยู่ขึ้นมา
โอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเฮียกูลืมไปว่ากูปั๊มไอ้เฮียกูเปลี่ยนที่ปั๊ม first aid ไอ้สัตว์
แล้วมึงไปรับพี่บอยนะ
อ๋อจำผมไม่ได้ไม่เป็นไร
ไหนรถวะเออ
แตกไอ้เหี้ย
แล้วแล้วแล้วก็ไปกดปุ่มเดิมนะ
ไอ้เหี้ยยังแม่มองไม่เห็นไอ้สัตว์
ไปรับพี่บอยเลย
ไอ้เหี้ย
ว่าคุณลองส่องมาเห็นรถอยู่นะ
ไปกดปุ่มเดิม
ไอ้โบไปล่องเลยโบ
เฮ้ย เดี๋ยวรอดูว่าวันไหนอะไรยังไงครับ
เจอที่ล่องเลยเพื่อน เดี๋ยวจอดจอดพักคนนี้ก่อนก็ได้นะมาสองปั๊มยาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวลงไปลงไปล่องล่องมาสองไงเนี่ยจอดพักแถวป่า
ได้
เดี๋ยวค่อยไปล่องพร้อมๆกัน
หน้าเรามีคน
ขวาล่าง
ไว้ฟาร์มมันไม่มีวันเดท
ปั๊มแม่เดชก่อนไม่อยากใช้ยา มันยิงน็อก
เฮ้ยน็อกเกอร์
เรียบร้อยไปเลย
ปลาข้างล่างเอ้ยเฮียมันอยู่บนหลังคาลุ
ไม่อดไม่อดครับเพราะว่าเดี๋ยวโบโบโบมันไปแล้วมัน
ลุมยิงได้นะ
ยิงได้เลยใช่ไหม
แค่รอกินมาเฉย
เออลุมยิงได้นะลุมยิงได้นะ
กำลังมากำลังมากำลังมาแล้วขวาล่างเป็นไงที่ยิงเมื่อกี้
อ๋อไม่รู้อ่ะแต่เอาตัวหลังคาดีกว่าปะล่ะรออยู่เนี่ย
มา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 พี่บอยพี่บอยมาพี่บอย
เอาเนี่ยหลังคาพร้อมกันเลยพี่
ไหนวะ
หลังคา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเฮียมีคนยิงกูมา
เออเออ
น็อกมัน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 น็อกเหมือนกันมันน็อกเหมือนกัน
โอ้ผมช่วยพี่บอยก่อน
ฟังฟังกูฟังกูมึงชุบฟังมันน็อกอยู่ในไอเนี่ย
กูส่วนตัวซ้ายไม่เจ็บมากแล้ว
มันน็อกอยู่ในกระถางอ่ะ
โอ้ยพี่บอย
ฮัลโหลแต่ดอย
กูให้ต้องทุ่มเลยโบ
พี่ขวายิงกันพี่
มันน็อกอยู่ในมันน็อกอยู่ในกระถางไอบี
เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ
ถังในถัง
แต่เราทำอะไรไม่ได้ซ้ายแม่งเสือกยิงเราเฮีย
โอ้ยเฮียเอ้ยต้องเอาปุ่ม เอฟ หนึ่ง ออกด้วยควาย
มันนี่แล้วมันมันนี่แล้วนะไอเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันดึงแล้วมันดึงแล้วมันดึงแล้ว บ้านขวาวิ่งมาทางเขียวบ้านขวาวิ่งมาทางเขียว
เอ้า โอ้ เหี้ยรถดีซ้ายหาเลยมึง
บ้านขวาวิ่งมาทางเขียวแล้ววงเราวงเราวงเรา
เออเด็ดยิงขวาก่อนตรงสโมกไอ้บีเห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ไหนอะ
โอ้พี่บอยจะตาย
โหยเด็กเฮีย
ตรงสโมกตรงสโมกไงเดี๋ยวสโมกเลย
น็อกน็อกน็อกจะบล็อกน็อกเลยจะบล็อกน็อก
โอ้ยเหี้ย
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
อ่ะกูเห็นแค่สองตัวด้วยบี
ตรงไหนสโมกขวาใช่ไหม
ตะบล็อกขวาสุดพี่
เห็นแค่นั้นจริงเปล่าไอ้โบ
ผมเห็นแค่สองตัวตอนตอนดูดูไม่ละเอียดนะ
เพื่อนมันอาจจะอยู่ห้องน้ำนี้นะพี่
เออมันสโมกเพิ่มอ่ะพี่บอยผมว่ามันอาจจะมีอีก
เอามีอีกดิถ้าสมองเพิ่มมีอีก
เออ
ไปปาระเบิดได้ปะไปปาระเบิดได้ปะ
ไม่มีระเบิดมีแต่แฟลช
ใช่พี่สุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีเว้ยดูวงมันดิ
เออมันสโมกเพิ่มมันชุบกันแล้วตัวหนึ่ง
วิ่งถอยห้องน้ำ ไปหลังห้องน้ำไปหลังห้องน้ำเหมือนที่รถเลย
เห็นแล้ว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 
เจ็บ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 
เห็นแล้วสองตัว วิ่งอยู่ ขึ้นเขาไป
ต้องมีสามนะพี่
สามตัวเออวิ่งขึ้นเขาไปสามตัวเห็นป่ะน่ะ สี่ เชื่อแล้วยากูไม่มีด้วย
บีเอาตัวนั้นก่อนบีน็อกบี
สวย ตัดรอด ลงไปในหลุมรอดเจ็บอยู่พี่ โบระวังหลังขึ้นในตัวที่ยิงเราน็อกอ่ะ
เออ
มันไม่มีที่ไปเว้ย
เอาพี่บอยดักมาแล้วหน้าพี่บอยตัวหนึ่ง เนินพี่มันวิ่งหนีพี่ สับหนีสับหนีพี่บอยยังสับหนีอยู่
สับขึ้นเนินอะดิ
เนินเนินนะพี่เนินตรงนั้นเนินนะ
โอเคกูต้องออกซ้าย
มาตามอ่ะ
เว้ยแล้วตัวที่ยิงเราน็อกอ่ะอยู่ไฮไลท์กู
มันโดนรับว่ะ
ไอ้บีเราเอามอไซค์มาป่ะ
เอามาครับกลัวมากลัวมา
โอเค
ขึ้นมากระสุนเขียวกูจะหมดว่ะ
วีสองร้อย แบ่งแล้วเอามาวันนี้นี่นี่อ่ะ
กูเหลือสามสิบสี่สิบ เดี๋ยว
ไอ้ที่นี่แค่น็อกอาจเพื่อนมันอาจจะเข้าวงไปก่อนแล้ว
ผมดูให้อยู่หน้าพี่อ่ะแต่มองเห็นไม่หมดนะ
ตรงนี้มีคนเล่นแค่คนเดียวบางสองกูอ่ะคือตัวที่ยิงเราน็อก
อุ้ยที่นี่เอ็ม เค ไอ้สัตว์ เราจากไหนอะ
หน้าดีกว่ากู
บ้านไกลๆขึ้นไปตีกันโบบ้านนี้บ้านนี้มาสอง ขึ้นไป
เออ
ไประวังห้องน้ำนี้นะเว้ย
เนินไปอยู่บนเขา
ไม่เห็นใครนะพี่บอย
ไม่เห็นใครพี่ห้องน้ำมันอะ นั่นอะพี่บอยวนขวาสุดจะได้พี่แล้วไปตีมันกำลังตีกันอยู่เว้ยตรงเนี้ย
เออ ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันน็อกไงไอ้บีมเข้าใจปะ
เข้าใจพี่ มันอาจจะล่วงมันอาจจะเลยไปแล้วแหละผมว่า เออว่ะว่าไปตีมันน่าสนใจกว่าว่ะ
ตีตรงไหน
ตีที่ผมบอกอะไรพี่
ไก่ชิบหายไอบีมาเอารถมาดิ
สะกิดหัว สะกิดติดหัว
เดี๋ยวรถมาดิไปตีกันไป
กำลังกำลังมึงอยู่ safe ปะเนี่ย
จะตีตรงไหน mark ดิ
จะไปตีเส้นเส้นส้มไงพี่
safe safe ตรงกู safe เลย
โอเคนะกูก็ขึ้นขวาเลยเนาะ
ขึ้นเลยพี่ไปก่อนเลย
เพราะว่าบ้านเพราะว่าบ้านใต้ตีนเรามันยังอยู่อ่ะแล้ว
เออเออ
ไม่คุ้มอ่ะ
ที่ survey ไปก่อนเลย
แต่เราจะไปขึ้นไปบนสุดเลยโบ
ไปไปไปเอาขวาไป ตัดเห็นบ้านเห็นนะนิดนึง เที่ยวอ่ะได้อยู่
โอ้ยังจะยิงติดกูอีกไอเด็กเฮีย
เจอซาก airdrop ข้างหน้าแต่ยังไม่เห็นคนเลย ข้างบนเขา ร้อยแปดห้า ตรง mark กูเลยนะเมื่อกี้มันโผล่มาตรง mark กูเลย
เมื่อกี้มันโผล่มาเห็นเรานะโบยังไงก็เห็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออก็เอาดิ
กูมองหน้ากับมันเลยอยู่ขวาบนมึงรอวงบีบได้รอวงบีบได้
โว้ย เออเนี่ยกูขึ้นมันแปะเนินก่อน
แต่ถ้ามันยิงพี่บอยเดี๋ยวเราช้อนเลย
ไม่ไม่กูลงมาแล้วมันยิงกูไม่ได้แล้ว
โอเคพี่
บีเล่นเนินมาร์คสามกูบี
เออกูกำลังฉีกไป
เจอตัวหนึ่ง อยู่นี้อยู่นี้
โหเฮียปืนโคตรดี
สองตัว ตามเสียงได้เนินบนหัวมึงตัวหนึ่งตรงนี้ มาดิแม่แม่นมากเหรอไอ้เหี้ย นั่นแหละเนินที่มึงเน็ตเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมีอยู่กูตัวนึง
กูเจอละ
ชิดกูตัวนึงชิดกูตัวนึง
กูระเบิดใส่ตัวชิด
ชิดมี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  ชิดแบบใกล้จัดเลยอ่ะ
ชิดโดนระเบิดกู เออโดนระเบิดกูว้าว
สองตัวโบ
โอ้แน่ เปิดบอย
น็อกสองบีหน้ามึงน็อกแล้ว
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งห้องน้ำตัวเดียว
ห้องน้ำเจ็บสัตว์ ห้องน้ำแบบเจ็บสัตว์สัตว์ วอลเอ็มเคยิงเข้าหัวไปบีห้องน้ำอ่ะ
ขาวแล้วพี่มันขาวมันขาวรัวๆเลยตอนนี้อยู่ในห้องน้ำพี่อยู่ในห้องน้ำ
โดนออก
เออเดี๋ยวอยู่ห้องน้ำไอ้เหี้ย ปลาไปไหนของมึงวะ
ไม่เมื่อกี้กูเห็นมันโดดออกเลยนะเว้ย
ยังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตากูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ต้องเปลี่ยนลุคไรเหี้ย
ไอ้พี่โฟกไปไหนพี่โฟกน่าจะพักบ้างครับพี่โฟก ว่านะ
มันยิงใคร ไอบีมันไม่ได้เหลือแค่ตีนั้นนะบี
โอ้โอ้ไอบีจะล่วงไอบีจะล่วง เฮ้ยตายใกล้พี่บอย
หน้ากูบี
ไอ้เหี้ยนั่นฉีกมาข้างหน้าเป็น
เหงาหนึ่ง
ปลาผม ขอตีหนึ่ง
สวย
น็อกนะไกลๆอ่ะ
น็อกเฉยไอสัตว์ ที่ตีบ้าน
ระวังขวาไหลขึ้นมาบี
เลือดเขียวน่าจะยาวเลยมั้งจะออกไหมน่าจะเล่นได้ยาวๆเลยครับเลือดเขียวเนี่ย
ตัวไกลน็อกเอ้ยไปจกำลังไปชุบบี
ไกลไกลนะ เราซุปไกลไกลเหรอ
น็อกตัวหนึ่ง
เอาสวย
น็อกน็อกไอ้หมดแล้ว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 เอ้ยน็อกน็อกน็อกถูกแล้ว
ตัวชุบน็อกตัวชุบน็อกตัวชุบน็อก
เฮ้ยสายใกล้ป่ะพี่บอย
ตาย
ถอย
เฮ้ยเฮียบี
<laughs> ปาแฟดโดนมือพี่ <laughs> ไม่เหลือไอ้เหี้ยงูนั่นแหละผมว่านะไอ้ไอ้ไอ้งูที่เราหาไม่เจอพี่บอย
ไอ้สัส ไอตัวตี้
มันคือ มันคือตัวที่มึงฆ่าไปเปล่าไอ้งูที่หาไม่เจออ่ะมันอาจจะวิ่งทะลุ
อ้อมบ้านนี้ได้เลยเหรอ
เอออาจจะวิ่งทะลุมา
เขาเบิดนู่นน่ะตี้ที่เราไม่เห็นนู่นน่ะตี้ที่ฟากนู่น
บ้านขวาเปล่าบี
เพราะว่าบ้านน่ะขึ้นมาหมดแล้วพี่
กูระเบิดโซนหน่องไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูจำได้ว่าฝั่งนู้นมีตัวหนึ่งนะเว้ยเสื้อขาว
ก็อยู่ในบ้านที่พี่บอยบอกเราขวาล่างอ่ะทั้งนั้นมันมาแล้ว
ห้องน้ำซ้ายเคลียร์เนอะ
ใช่พี่
เดี๋ยวแล้วพี่
แม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
น่าได้กันวงแปดอะพี่ ผมว่าแม่งอยู่ตรงนี้ว่ะ
นะ
เส้นน้ำเส้นส้มพี่
อ๋อต่ำๆนั่นน่ะนะ
มองไม่เจอเลยอะเออ
ไอ้ตี้นี้คือมันออกมาจากบ้านนี้ใช่ป่ะโบ เนี่ยบ้านที่เพิ่งโดนวงกินอะ
มีโอกาสสูงพี่
ไม่ไม่หมายถึงไอ้ตี้เมื่อกี้ที่ออกมาฆ่าเราอะ
ที่จะออกจากบ้าน ใช่มีโอกาสสูงที่จะเป็นนั่นแหละออกมาจากตรงนั้นอ่ะ
อ๋อแปลว่าก็ไม่ชัวร์ว่ามันออกมาจากตรงนั้น
แล้วตี้บ้านคือตี้ที่กูปิดไว้โบ ตี้บ้านเนี่ยบ้านเนี้ยเนี่ยบ้านหลังเนี้ยคือตี้ที่กูยิงหลังเว้ยแต่ว่าที่ที่เราที่เราสู้กันไฟพี่บอยสไปเนี่ยคือคือตี้บ้านหนูที่ฉีกขึ้นมา
แต่แต่แต่ ไม่แต่ว่าไอตัวที่มึงเห็นตัวเดียวมันอยู่แถวนี้แหละแถวบ้านขวานี่แหละ
ชุดขาวอ่ะรู้แค่นี้เลยไอไอตัวเอาง่ายคือตัวที่ยิง
เออ
เอส แอล อาร์ ใส่เราตอนนี้เราคอมโบนั่นน็อกอ่ะ มันมาจากบ้านเนี้ยมันมาจากบ้านเนี้ยเนี่ยมันมาจากบ้านเจนจีอ่ะแทงตรงเข้ามาอย่างนั้นอ่ะ แล้วกูเห็นเนี่ย บ้านมีตัวเดียว เฮ้ยเจอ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 มาผม
Nice เอาเฮ้ย เราเล่น ที พี พี เหรอ
เอ้าทำไมกดตัว V ได้วะ ไม่ดิเล่น เอ พี พี
เอามา
หรือ พี พี วะ เฮ้ย
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
เออครับขอบคุณพีรพัฒน์ด้วยครับ
เอ้ย เอ พี พี
ขอตัวครับผม
เอา